สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับตั้งเซียฮวดรีวิวนะคะ เอส ซี ดีมค่ะ
เอสซี วี ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะดีมจะมาอ่าพามารีวิวร้านที่เป็น partner ของเรานะคะ ก็คือร้านวิวแลนด์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็ไปพบกับเจ้าของร้านวิวแลนด์ได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
่ะขอ นั่งนะคะ
ครับตามสบายครับตามสบาย
ค่ะ อันนี้คือเจ้าของร้านวิวแลนด์นะคะ
ครับผมครับ
ยังไงเฮียแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ได้ครับอ่าบริษัทวิวแลนด์นะฮะอ่าก็สมควรนะที่สมควร ทางร้านเราเปิดมาประมาณสามสิบปีแล้วก็จะเน้นขายยางรถยนต์ล้อแม็กแล้วก็จัดทรงรถพร้อมอ่าทำโช้คอัพตั้งศูนย์ถ่วงล้อครบครบจบครบแล้วเป็นเสร็จ ก็ล้อแม็กจะเริ่มจากขอบสิบสองนะไปถึงขอบยี่สิบสี่นะ แล้วก็ตอนนี้แต่ตอนนี้ที่นิยมคือขอบสิบแปดที่จะจัดให้ศูนย์รถนะ จะมีแนว racing แนว วี ไอ พี ส่วนใหญ่จะเน้น racing นะ ก็ลายที่นิยมนิยมตามวัยรุ่นนะนะ
ค่ะ
ก็พร้อมยาง ก็
เรียกว่ามีครบเลยนะคะ
ครบฮะจัดครบหมดเลยฮะจัดครบ
แล้วเฮียคะตอนนี้
<laughs> แล้วก็ของแต่งอ่า
มีโปรโมชั่นอะไรแนะนำบ้างคะ
โปรโมชั่นเหรอก็ก็มี
ใช่สำหรับลูกค้าที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ก็จัดราคาพิเศษฮะจัดเต็มฮะมีของแถมให้ครับก็
ค่ะ
ก็จะมีบัตรกำนัลพวกนี้อ่าอ่าบัตรเติมน้ำมันนะอ่าบางช่วงก็จะมีแถมเสื้อ
โอ้มีบัตรกำนัลด้วยนะคะ อ๋อค่ะ
อุปกรณ์ชุดแต่งอ่ะ
คุ้มเลยนะคะ
<laughs> ครบฮะครบฮะ
ค่ะ
ก็เชิญตามสบายนะเชิญชมล้อแม็กนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปชมล้อแม็กกันนะคะ
ได้ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถยนต์
ท่านใด
Isuzu นะคะ พร้อมโปรล้อแม็กนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะมาติดต่อที่บริษัท Isuzu ตั้งเซียฮวดนครปฐมของเราทั้ง ห้า สาขาได้เลยนะคะ หรือลูกค้านะคะที่ออกรถไปแล้วอยากเปลี่ยนแม็กหรือว่ายางนะคะ ก็สามารถมาติดต่อที่ร้านวิวแลนด์ได้เลยค่ะ ร้านอยู่ที่ไหนคะพี่วิ
อยู่ถนนเพชรเกษมค่ะ เลยบิ๊กซีมานิดเดียวเองนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดีมแล้วก็พี่วีนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ตั้งเซียฮวดรีวิวได้นะคะ ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ